สวัสดีนะครับ ยิงนะครับจาก maverick.th นะครับ Cooler Box Premium นะครับ วันนี้นะครับจะมาตัดบางช่วงบางตอนนะครับของการรีวิวตัว Top 25 กับตัว Iron 25 มานะครับว่า สองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะครับในราคาที่แตกต่างกันนะครับ ความจุ และก็ทรงนะครับอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในรายละเอียดได้เลยครับ
ตัว Top เนี่ยตัวล็อกจะเป็นยางยืด นะครับ ล็อกเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปิดปึ้งนะครับตัวนี้จะตัวล็อกจะใช้ตัวเดียวกับที่ส่งออกสวีเดนนะครับแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ขึ้นต้นด้วยตัว D นะครับขายอยู่ในเซ็นทรัลนะครับตัวนี้มีที่เปิดขวดนะ Iron 25 ก็มีนะครับที่เปิดขวดนะครับ25 ลิตรเท่ากันนะครับ2อัน แต่ว่าตัวนี้ผนังบาง ผนังบาง ผนังแค่นี้เองผนังเท่ากล่องโฟมนะครับแต่ว่าคือมันเก็บความเย็นดีกว่ากล่องโฟมแล้วก็เป็น food grade นะครับใช้กับ พวกอาหารใส่อาหารใส่ยาใส่นมลูกพวกนี้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีปนเปื้อนแล้วก็พวกสิ่งสกปรกตกค้างตามซอกโฟมนะครับประมาณนี้สำหรับตัว Top จะเก็บความเย็นได้น้อยกว่า Iron แต่ได้เบาแล้วก็ ไม่มีรูเดินน้ำไม่มีรูเดินน้ำนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่า นะครับแต่ทรงมันก็จะแบบนี้นะครับ ซีลก็เป็นซีลโฟม PE นะครับงับลงไปกับ body เลยนะครับไม่ได้เล่นแร่แปรธาตุอะไรมากนะครับก็งับลงไปแบบนี้เลย นะครับ ข้อเสียของตัว Top อีกอย่างหนึ่งนะครับบานพับตัวนี้มันยืดนะครับโมเขาทำยื่นมาถ้าเป็นกระติกแบบเก่าเนี่ยอันนี้มันยังเป็น body เดียวกันนะครับมันยังเป็นชิ้นเดียวกันนะเขาหลอกมาให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็ ฝาเนี่ยก็เป็นชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็มาตอกหมุดข้างนอกแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้า คือเขาอยากให้ข้างในเรียบนะครับเขาก็เลยทำแบบนี้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระติกปกติทั่วไปที่เขาเอาบานพับแยกมาแล้วก็ไขน็อตพวกนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันจะต้องไขน็อตข้างนอกอีกต่างหากแล้วเวลาตกเนี่ยตรงนี้มันจะชอบพังบ่อยแล้วมันก็จะใช้ไปนานๆก็จะหลุดนะครับตัวนี้ก็จะดีเก็บอาการได้มากกว่านะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีหลุมวางแก้ว4หลุมนะลืมบอก นะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับตารางหมากฮอต นะครับเป็นลายตารางหมากฮอตเอาไว้เล่นได้จริงนะเอาไว้เล่นได้จริงนะครับ Iron 25นะครับ สีเหลืองกับสีเบจนะครับพวกสติกเกอร์พวกนี้ผมแต่งเองนะแต่จะมีแถมไปให้อยู่แล้วนะครับจะมีแถมไปให้อยู่แล้ว ในแพ็กเกจนะครับผมก็จะแพ็คใส่กล่องไปให้สติกเกอร์แถมประมาณ15ชิ้นนะครับเหมือนกันเลย Iron อ่ะนะครับพี่จะทำตกทำคว่ำมันอ่ะมันก็ไม่เปิดเองนะไอตัวเนี้ยนะครับมันต้องใช้แรงดึง มันถึงจะออก นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ Iron 25 จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็นตะกร้าแขวนแก้วนะครับแขวนอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาแก้วมาวลิกวางจะพอดีเลยนะ อ่ะ ตะกร้าแขวนแบบนี้นะแขวนแบบนี้แล้วพี่อย่าลืมนะว่าพี่ต้องมีแก้วมาวลิกด้วยนะ มันถึงจะเข้ากันนะครับ ล้อเล่นนะครับแก้วอันไหนก็ได้นะครับที่มันวางที่มันเป็นแก้วทรงเนี้ยนะครับมันวางได้นะครับแล้วก็ใครอยากได้ตะกร้าเพิ่มเนี่ยมีขายผมไม่ได้เอากำไรนะตัวตะกร้าต้นทุนมันมา200 บาทนะครับก็วาง2ฝั่งได้เลยมันแขวนได้2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็แขวนได้นะครับแล้วพี่ก็เอาไปตั้งริมทะเลแล้วพี่ก็เอาเก้าอี้ชายหาดอะนั่ง2ฝั่งนะจูจีกับแฟนนะกินไวน์กันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้แก้วมาวลิกด้วยจะดีมากๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับวอลมันจะหนาแบบนี้นะครับอ๋อตั้งขวดใหญ่โอเคนะครับมันจะสามารถใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรแนวตั้งได้แบบนี้ นะครับมันปิดได้นะ ใส่แล้วมันปิดได้นะครับ 1.5 ลิตรอะเบียร์ก็ได้นะครับลังหนึ่งนะเบียร์ได้ลังหนึ่งนะครับ ลองนอนให้ดูถ้านอนเนี่ยจะพอดีเลยนะพอดีกับของฉันเลยนะถ้านอน นะครับคืออย่างเงี้ย ข้างล่างน่าจะได้3ขวดนะครับถ้าไล่ขึ้นมาก็ใช่ไอ้ขวดน้ำแบบนี้นะครับมันวางได้9ขวด นะครับแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้9ขวดนะ ขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับมันก็จะใส่ขวดไวน์แนวตั้งได้พอดี นะครับ เดี๋ยวผมเอานี้เก็บ เมื่อกี้ถึงไหนละโอเคตัวเนี้ยนะครับตัว body อ่ะเขาบิวเฉียงขึ้นมานะแล้วก็ตัวซีลเนี่ยมันเป็นซีลโฟม PE นะครับเวลามันงุ้มลงไปอ่ะตัวเนี้ยเขาบิวงุ้ม มันเรียกว่างุ้มหรือเปล่าก็คือมันบิวโค้งรับกับตัว body ที่บิวเฉียงขึ้น นะครับเวลามันปิดเนี่ย มันก็จะงับกับไอ้ตัวนี้พอดีนะครับแล้วเราก็ดึงอันนี้ลง มันก็จะกันอากาศกันความร้อนภายในเข้ากันความเย็นข้างในออกนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยที่บอกว่าเก็บความเย็นได้ประมาณ 3-6 วันเนี่ยเพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยเอาไปแล้วใส่น้ำแข็งเต็มถังอุณหภูมิภายในกระติกมันก็จะลงไปติดลบเยอะ พอติดลบมากกว่าติดลบ10พวกนี้มันก็จะอยู่นานนะครับวันแรกๆมันจะละลายช้ามากนะครับพอหลังๆพอเริ่มละลายไปแล้วบางคนตักกินบางคนเปิดบ่อยเปิดไม่บ่อยนะครับอันนี้แล้วแต่การใช้งานนะครับแต่จากการ test ที่ผมลง YouTube นะตัวนี้4วันครึ่งละลายหมดในห้องร้อนๆนะครับแต่ไม่ได้เปิดบ่อยนะเปิดวันละครั้งแล้วก็ไม่ได้ตักน้ำแข็งทานถ้าใครตักน้ำแข็งทานด้วยน้ำแข็งมันทานมันหมดไปนะครับมันก็ต้องหมดเร็วอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้นะครับไอรอน25
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างของตัว ท็อป 25 ลิตรกับไอรอนตัว 25 นะครับก็สรุปให้คร่าวๆนิดหนึ่งนะครับตัวท็อปเนี่ยผนังจะบางนะครับไม่มีรูเดินน้ำนะครับเก็บความเย็นได้น้อยกว่านะครับสำหรับสายที่จะใช้ท็อป 25 ก็คงจะเป็น ติดท้ายรถปาร์ตี้หลังบ้านนะครับใช้งานไม่ต้องค้างคืนประมาณนี้น่าจะ work นะครับส่วนคนที่ไป camping แล้วไปส่วนใหญ่เป็นไปแค่วันเดียวหรือว่าไปที่มันสะดวกสบายหน่อยหาซื้อน้ำแข็งเพิ่มได้ก็จะใช้ตัว TOP25 ก็ได้นะครับถ้าชอบในดีไซน์ของตัว TOP นะครับส่วนใครที่ต้องการเก็บความเย็นดีๆไปเลยน้ำแข็งจะละลายน้อยหน่อยเนี่ย ก็ให้ไปใช้ตัว Iron 25 น่าจะเหมาะกว่า แล้วก็สายที่เดินทาง camping นะครับ2คืน3 2คืน 3 คืนขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้เอา Iron ไปดีกว่านะครับถึงว่ามันจะใหญ่หน่อยสูงกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าดีไซน์มันก็โอเคนะครับสวยงามแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีกว่าแล้วก็สะดวกในการ drain น้ำทิ้งนะครับเพราะเขามีรู drain น้ำตัว TOP25 ที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่า body มันค่อนข้างเบานะครับน้ำหนักน้อยนะครับเทน้ำทิ้งเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเอียงๆแล้วก็เทด้านบนได้เลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว TOP25 กับตัว Iron 25 นะครับรอบหน้าเดี๋ยวก็จะมีคลิปอัปเดตให้สำหรับการ test น้ำแข็งนะครับว่าต่างกันประมาณขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ยิงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ